อ่ะ เอาเลยเนาะ
อาค่ะเอาเลย
เอมมี่
พี่ปิ๊กสงสัยถามเลย
ค่ะ
อยากเป็นทุกคนตอนนี้อยากเป็นวลีอยากเกิดเป็นเอมมี่มอแล้วค่ะทำงานทำการไม่ต้องทำแล้วเหรอคะ
ทำไมอะคะ <chuckles> ไม่ <chuckles> พูดเหมือนพี่แอมเลยพูดเหมือนผู้จัดการเราเลย
เออ ยังไงคะ
คือพี่แอมก็บอกว่าน้องคะทำงานบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเรารู้สึกว่าเราสบายตัวแล้วอะแบบ <chuckles>
เออ อืม
อยากพูดแบบนี้บ้าง
<laughs>
อย่างนะตอนนี้คือมีงานอะไรยังไงบ้าง
คือ
โอ้โห
โอ้
หมายถึง
แรงมาก
หมายถึงว่ามีรายการหนึ่งรายการมีเรื่องแชร์ถูกไหมเออ
มีหนึ่งรายการค่ะ
แค่นั้นก็อยู่
อืม
แค่นั้นแหละ
ได้แล้วเหรอ
แค่นั้น
แบบ
คะ
พอ
สวยๆ
ประจำวันของพี่มี่คือทำอะไรบ้างคะตื่นเช้ามา
ก็คือก็ตื่นเช้ามาก็ เตรียมตัวไปส่งลูกค่ะก็คือตอนนี้ก็เลี้ยงลูกเอง
อะฮะ
100% ค่ะก็คือไม่ได้มีพี่เลี้ยงแล้วเราก็เลยรับส่งลูกพาลูกไปเรียนพิเศษหรือเข้าร้านเข้ากิจการดูธุรกิจกิจการของเราแต่ละอย่างค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
บ่าย 2 โมงครึ่งก็ไปรับลูกค่ะก็ไปเรียนพิเศษก็ไปอยู่แก๊งเม้าท์มอยกับแก๊งแม่ค่ะแล้วตอนเย็นก็
อา
กลับบ้านทานข้าวกับสามี
อา
โอ้โห
<chuckles>
วิถีชีวิตนี้ทำบุญด้วยอะไรคะเอมมี่คะ
<laughs> ไม่รู้จะถามอะไรเลย
ไม่ได้พูดให้แบบคือก็อันนี้คือชีวิตเราจริงๆเราเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็โชคดีค่ะก็ยังมีเพื่อนๆแบบว่าช่วงนี้ก็ออกมาเจอเพื่อนบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จริงๆกับงานในวงการคือทิ้งไปเลยไม่เอาแล้วอย่าง
อืม
หรือมันยังมันอิ่มตามที่เราเคยพูดว่าเราจะไม่เล่นละครแล้ว
นี้เหรอคะหรือว่ายังไง เออ
ค่ะ
พักผ่อนก็ยังยืนยันคำเดิม
ค่ะ ยืนยัน
ว่ามันไม่โหยหา
มีความสุขมาก
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
เหรอคะ
เออตอนนี้ยังมีความสุขอยู่อะค่ะแล้วมันก็เพิ่งจะ2-3ปีเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ได้รับค่ะตอนนี้ก็ happy enjoy เพราะว่าลูกรู้สึกว่าช่วงนี้วัยของเขามันเป็นวัยที่เขาโตเร็วมากอะคือแบบเปลี่ยนไปในทุกแบบ2-3วันก็รู้สึกว่าโตอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากใช้ทุก
อืม
moment นั้นอยู่กับลูก
ไม่งั้นถามเลยความสุขทุกๆเช้าที่ตื่นมามันคืออะไรสำหรับเอมมี่
ก็ใส่น้ำเวลาเขาพูดว่าแบบใส่น้ำรักแม่ที่หนึ่งรักแม่ที่สุด I love you so much ตื่นมาแล้วก็ I love you so much แล้วก็มาหอมมาหอมอันนั้นคือความสุขของเราอะ
ก็คือซ้ายใส่น้ำขวา สามี
สามีสิคะแล้วก็
อะไรคืออะไร
อ้าว ก็หอมตรงอื่นบ้างไม่ต้องหอมแค่นั้นอย่างเดียวเออ
อ๋อ
อันนี้คือเขาต้องทำทุกวันเป็นประจำ
<chuckles> ก็คือจริงจริงๆด้วยความโชคดีก็คือมี่เป็นคนชอบโชว์ว่าเราแบบรู้สึกยังไงอยู่แล้วอะค่ะแล้วสามีก็เป็นแบบนั้นด้วยลูกก็พลอยเป็นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ตรงนี้มันเลยเหมือนกับทำให้ความรักของเรามันแบบแน่นแฟ้นมั่นคงขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างล่าสุดก็จัดทริปไปเที่ยวกัน2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่มีสายน้ำก็ไม่ได้ไปไหนกัน2คนเลยค่ะก็เลยจัดทริปแต่ว่าออกจากประตูบ้านก็คือสามีก็คิดถึงลูกแล้วก็เลยแบบเฮ้ย3วันแป๊บเดียวแบบไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะก็จะมีทริปมีดินเนอร์มีอะไรอย่างงี้อยู่บ่อยๆค่ะ
ค่ะ
หลายคนแซว
จริง
หลายคนแซวว่าแบบสามีเราคลั่งรักตั้งแต่แบบไม่สิ้นสุด นับวันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน
มันก็อยู่ที่เราทำตัวดีเปล่า
เอ อ
อะไร
เสน่ห์มัดใจเสน่ห์มัดใจของเราที่ว่าเอาเขาอยู่หมัดนี่คืออะไรอะคะ
กูเหรอ กูเหรอ
ก็ จริงๆมี่ว่าทุกๆวันน่ะค่ะมี่จะเอาใจตัวเองเนี่ยไปใส่เขาเยอะๆให้รู้ว่าแบบ เขาต้องมีความต้องการอะไร ในฐานะเราเป็นภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบอยากให้ภรรยาเขาเป็นแบบไหนเราก็จะพยายามเป็นแบบนั้นให้เขา
แสดงว่าเขาไม่เคยเบื่อเราสักวันเลยเหรอเพราะว่ารูปที่เขาลงรูปที่เราลงก็คือดูแบบพรีเวดดิ้งทุกรูปเลยแบบภาพสวย
ค่ะก็อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะ <laughs> ก็คือก็ทำก็ต้องพยายามทำให้เขารักเราทุกๆวันค่ะมากๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ่า
อืม
จริงๆพอทุกอย่างมันดีไปหมดอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาทิเช่น
ก็ คือมี่ว่ามี่ก็จะเป็นคนคือเราต้องมีความเราเป็นสาวแบบเรียบร้อยหวานใช่ไหมแต่เราก็มีต้องเปรี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความเฟี้ยวฟ้าวบ้างให้เขารู้สึกเฮ้ยอะอย่างเงี้ย
อา
อ่า
ค่ะคือแบบไม่งั้นเดี๋ยวมันแบบกราฟมันจะตรงเกินไปเราก็ต้องมีขึ้นลงบ้างนิดหน่อยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยแบบผู้หญิงแบบนี้มันหาไม่ได้ที่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือหลากหลายรสชาติหลากหลายรสชาติ
ใช่ไหมคะมันก็ต้องมีหลายรสชาติค่ะแล้วก็ทำอะไรที่เซอร์ไพรส์เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอะไรแบบหน้าที่ภรรยาอย่างเช่นแบบไปซูเปอร์ไปจ่ายตลาดไปทำอะไรที่เกี่ยวกับในบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เคยบกพร่องเลยเราก็ทำให้เขาแบบตื่นมาแล้วเขารู้สึกว่าอุ๊ยบ้านสะอาดบ้านสวยในสไตล์ที่เขาชอบตลอด
อืม
ในส่วนของความแบบซุกซนบ้างก็มีกลับดึกบ้างโดนบ่นนิดหน่อยเช้ามาก็
อ๋อ
ไปง้อนิดหน่อย
แต่ไม่ใช่ดึกเท่ากับคุณเอมี่กลิ่นประทุมอะนะ
ก็อยู่กับมันน่ะแหละ
อ่ะ
<chuckles> อยู่กับมันน่ะแหละ
เออ
ใช่ค่ะ
เออจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนมองว่าสามีเราเป็นคนค่อนข้างที่จะตามใจเรามาก
ค่ะ
ณวันนี้ก็คือ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมตามใจมากตามใจมากค่ะ
อืม
แต่ว่าจะมันคือมี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของช่วงของอายุที่เราห่างกันด้วยอะค่ะแล้วก็จะในสายตาเขาเราก็เหมือนเด็กตลอดเวลาอะค่ะเราก็เลย ก็ให้มันเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆ
คำว่าตามใจคือยังไงอะพี่มี่คือเราต้องการสิ่งไหนเขาก็จะ
ขออะไรได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จัดให้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะอย่างเมื่อก่อนเราขออะไรก็จะได้ทุกอย่างแต่เดี๋ยวเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออพอมีลูกก็ถ้าลูกก็ลูกก็ได้ทุกอย่างค่ะแต่ว่าสำหรับตัวมี่เองมี่ก็
มีลูกอ่ะ
บางทีก็ รู้สึกว่าเราก็ใช้เงินตัวเองซื้อบ้างทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าอุ๊ยเขาอยากดูแลเรามากขึ้น
อืม
มันเป็น tactic บางอย่างอะค่ะ
เขาอยากให้เองเงี้ยนะ
ใช่แต่อย่างที่บอกไงคือเมื่อคืนก็คุยกับเพื่อนๆใช่ไหมเพื่อนๆก็บอกว่าแบบมี่ก็บอกตั้งแต่แรกมี่ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามี่ไม่เคยดูแลเรื่องเงินเลยเองสมมุติว่าหาทำงานมาเราก็ให้เขาหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราอยากได้อะไรอะเขาก็จะให้เราแบบนั้นไงอืม
อืม อา
แล้วยังหนูในหมู่เพื่อนๆกันเองมีเคยแบบอิจฉาเธอไหมว่าทำไมสามีเธอมันแบบว่า perfect complete อะไรขนาด
เออหรือแซวหรืออะไรยังไง
เออ
นี้
ไหม
มันเกินคนอื่นไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรียกเพื่อนๆมาสัมภาษณ์กันเลยดีไหมคะ
จริงๆมีแซวๆไหม
ให้เขาเมาเรา
มีไหมมีแบบอาจจะแซวกันบ้างไหม
เราก็ แซวทุกวัน
เออทุกวัน <chuckles>
อ่ะอย่างคุณเอมี่กลิ่นเขามีอะไรไหมเขามีแซวเราไหมหรือว่าไง
เออ
เมื่อเทียบกับคุณซีของเขาอย่างเงี้ย
เขา ก็ได้ผู้ชายดีคนหนึ
อ่า
งแล้วก็แต่เขาจะไม่เหมือนแซวแบบนั้นแล้วเขาจะแค่แบบโอ๊ยรำคาญ
เออ
อย่างเงี้ยเออรำคาญพอรำคาญเยอะไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ช่วย
หวานอย่างเงี้ยปะ
<chuckles> เขาก็หวานคู่เขาก็หวานแต่เขาคนละสไตล์เออของเขาจะแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวอะไรอย่างเงี้ยของเราก็จะแบบ ลื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีสมมติเวลาเราลงรูปคู่กับสามีเงี้ยมีคนเข้ามาเมนเยอะไหมว่าอิจฉาเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่ติไม่เคยอ่านคอมเมนต์เลยเหรอ
<laughs>
อ๋อเหรอคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเรานี่แหละที่ไปอิจฉาเนี่ย
ฉันก็อยากจะพิมพ์เข้าไปว่าไม่ทราบว่าชาติที่แล้วกู้ชาติมาหรือเปล่ากู้กรุงมาหรือเปล่าเราถึงได้สามีดีขนาดนี้
อ๋อก็ต้องทำบุญเยอะๆนะพี่ตี
เปลี่ยนไอ้ปฏิถึงไหนละ
แรงมาก
<laughs> เออค่ะประมาณนั้นค่ะ
แสดงว่าสิ่งที่พี่กำลังบอกว่าต่อให้จะมีคนอิจฉาแต่ว่าสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวเองด้วยที่ต้องปฏิบัติตัวให้ดี
ใช่ๆๆๆๆแบบมันก็อยู่ที่เราวางตัวเราทำตัวด้วยอะค่ะให้เขาแบบรักเรามากน้อยแค่ไหนมันก็อยู่ที่ตัวเรา
อืมโอเคนะโอเคไหมโอเคขอบคุณค่ะ <chuckles>
ไม่ถามบุญนะเนาะ